สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาทำฟักแช่อิ่มกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ฟักแช่อิ่มนะคะ อันดับแรกก็มาดู มาดูการเลือกฟักก่อนนะคะ การเลือกฟักนะคะ เราจะต้องเลือกเอาที่ ผิวเรียบนะคะ ผิวเรียบ ผิวเรียบปอกง่ายนะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดู เราก็มาหั่นตาม ตามความต้องการของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะมาปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกออก ตรงแข็งๆเนี่ยให้เอาออกไปค่ะ วนไปทั่วค่ะ ใครจะใช้มีดคู่ก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้มีดก็ได้ สุดแท้แต่ความถนัดนะคะ ปอกลอกค่ะ เอาเปลือกออกนะคะ มีดต้องคมหน่อยนะคะ ค่ะ ปอกออกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เปลือกเราก็ออกให้หมดค่ะ เขียวๆ ค่ะ จากนั้นเราก็ผ่าค่ะ ผ่าเป็นสี่นะคะ ผ่าเป็นสี่ชิ้นนะคะ เราก็จะได้ฟักเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไส้ออกค่ะ ไส้ของฟักนะคะ เฉือนค่ะ เฉือนเอาตรงนิ่มๆเนี่ยออกให้หมดนะคะ ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งนะคะ เอาออกไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวออกให้หมดเลยค่ะ สี่ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะ พอออกหมดแล้วนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ดูตัวอย่างการหั่นนะคะ ดูในนี้ก่อนนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นตามความต้องการของเรานะคะ ชิ้นก็หนาประมาณนี้นะคะ จะใช้มีด มีด มีดที่เป็นร่องนะคะ เพื่อให้ฟักออกมาสวยงามนะคะ นะคะ เวลาหั่นแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรากดลงไปค่ะ หงายนะคะ หงายฟักออกนะคะ เราก็กะว่าประมาณนี้นะคะ เอาห้าค่ะ จะเอาห้าหรือหกก็ได้ค่ะ สุดแท้แต่ นะคะ ฟักของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีร่องที่สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็แช่ไว้ค่ะ แช่น้ำค่ะ มีต้องคมหน่อยนะคะ แช่น้ำเอาไว้ค่ะ เวลาเลือกฟักต้องเลือกฟักหนาหน่อยนะคะ ชิ้นถึงจะสวยนะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ ฟักนี้ก็จะต้องไปแช่น้ำน้ำปูนค่ะ น้ำปูนใสนะคะ อันนี้คือปูนที่เราเลือกมานะคะ เป็นปูนขาวนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ปูนขาวนะคะ เราก็ไปผสมน้ำนะคะ แล้วให้ตกตะกอนนะคะ ดูนะคะ ตกตะกอนนะคะ แล้วก็เราก็เลือกเอาแต่ที่ใสๆนะคะ เทลงไปในฟักนี้นะคะ ให้ท่วมค่ะ ให้ท่วมฟักนี้นะคะ จากนั้นก็แช่ไว้ค่ะ แช่เพื่อให้ให้เนื้อฟักเขาแข็งตัวนะคะ ใส่ปูน เวลาทำเนื้อจะได้ไม่เละนะคะ เราเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ เราก็แช่ไว้นะคะ แช่ไว้อย่างนี้นะคะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ ดูฟัก ดูฟักชามนี้นะคะ อันนี้เป็นฟักที่เราแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ จะเห็นว่าฟักที่แช่หนึ่งคืนแล้วจะมีลักษณะใสนะคะ นะคะ ใสกว่า ความแตกต่างนะคะ ใสกว่าฟักที่ที่ปอกใหม่ๆนะคะ อันนี้เราแช่ไว้สองคืนนะ เอ๊ะ เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ จากนั้น จากนั้นเราก็เอาฟักเนี่ยที่แช่ไว้หนึ่งคืนนี้นะคะ มาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำ สองน้ำ แล้วก็นำมาแช่ แช่ในน้ำเปล่าเนี่ย แช่ในน้ำเปล่าเนี่ย อีกสามชั่วโมง นะคะ หนึ่งครั้งนะคะ สามชั่วโมงนะคะ จากนั้นพอสามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ไปล้างอีกครั้งหนึ่งให้สะอาด ล้างอีกสองน้ำก็ได้ หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ ให้สะอาด จากนั้น ก็แช่ไว้อีกสามชั่วโมงนะคะ เพื่อแช่ไว้เพื่อ เพื่อคลายเอาปูนเนี้ยออกมานะคะ ให้สะอาด นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็ นะ สามชั่วโมงครั้งที่สองผ่านไปนะคะ เราก็เอาฟักเนี่ยค่ะ ขึ้น ขึ้นจากน้ำนะคะ เอามาผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ ผึ่งไว้ให้แห้ง เพื่อเตรียมจะไปลวกฟักค่ะ นะคะ มีหลายขั้นตอนนะคะ ไม่ยากค่ะ ฟักเดี๋ยวนี้ก็หากินยากนะคะ ทำเองนะคะ ทำเองใช้เองนะคะ กินเองนะคะ ฟักเตรียมจะไปลวกนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการแช่ฟักนะคะ ตอนนี้มาทบทวนค่ะ หลังจากที่เราปอกแล้ว แล้วหั่นเรียบร้อยแล้ว แช่น้ำไว้ แช่น้ำปูนขาวเนี่ยนะคะ ไว้หนึ่งคืนนะคะ จากนั้นก็มาถ่ายน้ำล้างให้สะอาดสองน้ำนะคะ แล้วแช่ไว้สามชั่วโมง สามชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็มาเปลี่ยนน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างให้สะอาด หนึ่งถึงสอง น้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้ปูนเนี่ยคายออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็นำไปแช่น้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง อีกสามชั่วโมงนะคะ อีกสามชั่วโมงแล้วก็พอได้สามชั่วโมงแล้วประมาณนะคะ โดยประมาณเราก็มาสง ให้แห้งแบบนี้ค่ะ เพื่อเตรียมจะไปลวกฟักนะคะ และจะนำไปแช่อิ่มนะคะ ขั้นตอนการปอกฟักแช่ฟักนะคะ ก็วันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู ตอนลวกฟักนะคะ ว่าลวกฟักก็ทำอย่างไร พอลวกฟักแล้วก็จะไปแช่อิ่มนะคะ ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เราด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ฟักแช่อิ่มนะคะ ตามไปดูนะคะ คลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามนะคะ ฟักแช่อิ่มค่ะ